สวัสดีค่ะพี่ขามาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่หรือว่าภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่โทรหาหนูนะคะพี่หรือ add ไลน์พี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะรายการแรกจับประเดิมได้เป็นมีดนะจ๊ะพี่นะคะ มีดเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีรอยจานนะพี่นะตรงปอกตรงด้ามก็จะมีรอยจานเช่นกันจ้ะพี่จ๋านะคะ เล่มนี้สวยงามมากนะพี่นะเล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในจ้ะพี่จ๋านะคะ เก่ามากจ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่เป็นทรงปลายแหลมนะพี่นะนี่คือสันมีดจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทพี่สร้อยจ้ะพี่จ๋า สร้อยนี้ไม่ทราบว่าเป็นลูกปัดอะไรนะพี่นะหนูเหมามาได้พี่นะคะ เหมามาจากทางใต้นะพี่นะอาเส้นนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพี่เปิดแบ่งปันนะ หนูให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ สามารถห้อยพระได้ด้วยนะคะพี่นะคะ แต่ไม่ทราบว่าลูกปัดอะไรนะคะพี่ขาส่วนตัวก็ดูไม่เป็นนะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นสีผึ้งนะคะพี่เป็นสีผึ้งพร้อมภาพถ่ายหลวงพ่อทาบนะพี่ด้านบนเป็นสีผึ้งด้านล่างจะเป็นภาพถ่ายนะเราจะมีเศษสีผึ้งนะพี่นะแล้วจะเป็นอาแผ่นทองนิดนึงจ้ะพี่จ๋านะคะพี่จ๋ารายการนี้นะชุดนี้หนูขอเจ็ดร้อยบาทพี่ชุดนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมนะพี่นะเป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมมีตาปั๊มนะพี่นะนะคะส่วนสภาพในตาปั๊มพี่นะคะ โอเคนะพี่ส่วนสภาพด้านหลังนะพี่ขานะคะจะมีขุนแผนปู่ทิมทั้งหมดหกองค์นะพี่หกองค์นี้นะคะพี่ทั้งบานนะคะพี่ทั้งบานนะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่เอาตรงๆพี่คุ้มมากพี่จ๋าถ้าเกิดคำนวณนะหนูขายองค์ละห้าร้อยพี่นะองค์ละห้าร้อยเนี่ยเนี่ยอันนี้หนูคิดแค่พันห้าเองนะพี่พันห้าเนี่ยพี่ได้ทั้งชุดนะพี่ดูความเก่าของกรอบรูปพี่นะ พี่ดูความเก่าจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะสวยจริงๆพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทนะพี่นะคะภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายปู่ทิมนะส่วนด้านหลังจะเป็นขุนแผนทั้งหมดทั้งหมดมีเก้าองค์พี่ทั้งหมดมีขุนแผนอยู่เก้าองค์นะพี่นะเนี่ยค่ะ เก้าร้อยเอ่อ เก้าองค์นะพี่นะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่พี่จ๋าตะกรุดจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินพี่นะคะมีรอยจานนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่นะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญพระนปกปู่ทิมพี่หกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญพระนปกปู่ทิมเก่าๆนะพี่นะนะคะด้านหลังก็จะมียันนะพี่นะเป็นรอยจานหลวงปู่ทิมพร้อมตะกรุดเก่าๆพี่พร้อมตะกรุดเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อพี่นะพี่ด้านในจะเป็นน้ำมันนะพี่ ด้านในจะเป็นน้ำมันนะเป็นของหลวงพ่อพี่นะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ช่วยในเรื่องความรักนะพี่ๆท่านใดสนใจยังไงหาเมียเพิ่มนิมนต์ได้นะพี่นะ นิมนต์ได้พี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าอ่าเป็นตะกรุดนะเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมพี่ คล้ายๆเหมือนสร้อยคอหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเพราะว่าไม่ใช่สายคาดเอวแน่นอน ตรงกลางจะมีปลาอยู่สามตัวตัวเล็กๆมีตะกรุดดอกเล็กข้างๆมีปลาตัวใหญ่จะมีขั้นตุ้มอย่างนี้พี่ ตรงตะกรุดพี่จ๋าตรงตะกรุดนะนะคะสวยงามมากพี่นะคะ มีรอยจานไหมแป๊บนะพี่มีนะพี่นะมีรอยจานนะพี่พี่ต้องสังเกตดูดีๆนะพี่เห็นไหมแวบๆเนาะมีตะกรุดทั้งหมดสองสี่รวมดอกนี้ได้เป็นห้าดอกพี่นะคะ พี่จ๋าเซตนี้เจ็ดร้อยบาทพี่เซตนี้นะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพี่จ๋านะคะสวยงามมากพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะส่วนรายการนี้พี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ไม่ทราบนะพี่นะตามสภาพนะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพี่ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเขาบอกว่าเป็นงาแกะนะพี่นะส่วนตัวหมอมาได้สภาพนี้พี่เป็นงาแกะงาแกะเก่ามากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทพี่หนึ่งพันสามร้อยบาทพี่จ๋าเป็นราหูอมจันทร์นะด้านหลังมีรอยจานพี่ด้านหลังมีรอยจานนะเป็นงาแกะพี่นะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทหลวงพ่อป่านพี่เขี้ยวเขี้ยวหลวงพ่อป่านพี่นะคะ พี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะมีรอยจานนะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์เต่าพี่เต่า เต่าห้าร้อยบาทพี่นะคะไม่แน่ใจว่าหลวงปู่สุขหรือเปล่ามีตะกรุดด้วยพี่มีตะกรุดมีรอยจานนะพี่นะพี่ดูจากความเก่าของตะกรุดพี่นะคะห้าร้อยบาทพี่ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะลูกสะกดไม่ทราบที่พี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกนะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นสิงห์พี่ไม่ทราบเนื้อนะเจ็ดร้อยบาทพี่ สิงห์พี่นะคะจับขอบนะมีห่วงพี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่ส่วนรายการนี้พี่ขาเขาเรียกว่าลูกกอกแมวพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ลูกกอกแมวนะพี่นะจะมีเศษทองหลุดนะพี่นะตามสภาพด้านในเป็นน้ำมันตรงนี้มียันพี่ เจ็ดร้อยบาทพี่ เจ็ดร้อยบาทพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัด add ไลน์พี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะ เจ็ดร้อยบาทพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทพี่นะคะลูกกอกแมวจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นตะกรุดนะ เป็นตะกรุดพร้อมพระปิดตาพี่มีตะกรุดหนึ่งดอกมีปิดตามีจีวรแล้วจะมีหมากพี่นะคะ พี่จ๋าชุดนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้เจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาพร้อมตะกรุดนะเลื่อมกรอบพลาสติกค่ะพี่ขาและประกันน้ำไม่เข้านะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะนะคะ ตามสภาพนะด้านหลังก็เขียนว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำเช่นกันนะพี่นะทั้งสององค์นะมองยากนิดนึงนะพี่นะคะ สภาพเก่าๆพี่นะคะ สวยๆพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่ขาเป็นสมเด็จปกโพนะพี่นะด้านหลังจะเป็นหนึ่งจ้ะพี่นะคะพี่ดูความเก่าพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่สมเด็จปกโพจ้ะสมเด็จวัดเกตไม่ทราบที่พี่นะคะ รายการนี้นะพี่หกร้อยบาทเช่นกันนะพี่จ๋าปลายทางห้าสิบบาทนะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเอ้ยไม่ใช่พี่หกร้อยบาทจ้ะพี่ขออภัยนะ เรื่องพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ขาหนูขอในราคาหกร้อยบาทนะพี่จ๋าภาพไม่ชัด แอดไลน์นะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นพระพุทธเริ่มกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะอันนี้หนูไม่ทราบที่นะพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันอย่างนี้นะพี่นะคะ ตามสภาพนะพี่นะหกร้อยบาทจ้ะ เช่นกันค่ะพี่อันนี้ได้เป็นหลวงพ่อวัดหนองกระโดนมั้งคะพี่นะคะ เปิดหน้าเปิดหลังนะพี่นะหกร้อยบาทพี่นะคะปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อ่าเป็นขุนอ่าหลวงพ่อปานขี่ไก่พี่เป็นพระเนื้อดินนะหกร้อยบาทพี่ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่ขุนแผนอ่าไม่ใช่ค่ะพี่อ่าหลวงพ่อปานนะพี่เป็นพระเนื้อดินนะขี่ไก่พี่นะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขพี่ ห้าร้อยบาทพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่จับลวดนะห้าร้อยบาทเช่นกันพี่นะคะ นะคะพี่ พี่ดูความเก่านะห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อปู่เอี่ยม ห้าร้อยบาทพี่นะคะ ไปทางห้าสิบบาทนะพี่นะ ถ้าไม่ชัดแอดไลน์พี่รูปหล่อหลวงพ่อกวยพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ สภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่พี่หลังยันนะนะคะ หลังยันพี่นะคะ รูปหล่อโบราณเก่าพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่พี่นะคะ ด้านจะเป็นพระนับปกนะหลังจะเป็นยันพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมพี่ จะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะจังหวัดนครสวรรค์นะพี่นะ นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าไม่รู้ที่พี่นะคะ หลังยันพี่นะคะ ห้าร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เหรียญไม่ทราบที่นะพี่เป็นทรงเสมานะเป็นทรงเสมาจะมีพระสามองค์แบบนี้จ้ะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะคะพี่หลวงพ่ออะไรสร้างนะ พี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออีฉลูจับขอบพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จเก่าไม่รู้ที่พี่สมเด็จเก่าๆนะอันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นพระสมเด็จที่ไหนนะพี่นะได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะเปิดแบ่งปันนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้เป็นอ่าขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะพี่นะนะคะ สภาพสวยๆพี่นะคะ เก่าๆพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันจะเป็นพักกิ่งนะพี่นะพี่จ๋าใครอยากมีเสียงกิ่งนะ ขย่าและมีเสียงกิ่งพี่จะเป็นของหลวงพ่อกวยพี่นะหนุมานถือธงพี่ใต้ฐานจะเป็นยันตุ๊กตานะพี่นะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ กิ่งองค์นี้รายการนี้นะพี่นะเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะพี่นะสวยงามมากพี่เจ็ดร้อยบาทพี่จ๋าปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่อันนี้ไม่ไม่ทราบที่นะพี่นะ หนูไม่ทราบที่ว่าพระที่ไหนพี่นะคะเป็นทรงยืนอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นทรงยืนอย่างนี้นะพี่นะคะรายการนี้นะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะก้นหอยพี่อุปคุปอยู่ในก้นหอยนะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ สวยงามมากพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพี่รูปหล่อปู่ทิมพี่จ๋าสวยงามมากพี่นะคะ ต่อโค้ดเลขสามนะเนี่ยค่ะ สภาพเก่าๆพี่สวยๆนะนะคะวัดละหารไร่พี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทวดพี่เปิดหน้าเปิดหลังพี่นะหกร้อยบาทพี่นะคะ เรือนพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังนะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่พี่นะคะเปิดหน้าเปิดหลังเช่นกันนะคะพี่นะคะ เขียนว่าพิษณุโลกนะคะพี่ค่ะน่าจะเป็นชินราชมั้งคะพี่นะคะแต่ด้วยความที่เก่านะพี่นะคะมองดีๆอาจจะเป็นทรงพระพุทธชินราชนะพี่นะแต่เก่ามากพี่หกร้อยบาทพี่ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะชินราชใบเสมาพี่จ๋าเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยมั้งคะพี่นะคะ ฐานเตี้ยหรือฐานสูงเอ่ยไม่มั่นใจนะพี่นะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันพี่นะคะ ปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะถ้าเกิดพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือแอดไลน์จากพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์นะรบกวนคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณผักกันด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า